ตัวนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
มาเลยครับพี่หอยมา
ท่านขุน
ท่านขุนได้ใช่ไหมฮะ
ได้สบายมากมาเลย
ได้ คือไอ้
โอเค
อันนี้เห็นตั้งแต่เล็กๆเลย
ที่ต้องระวังอ่ะ จริงๆไอ้คนที่ต้องระวังอ่ะคือไอ้คนเลี้ยงเสือจริงๆเพราะมันมีไอ้พวกตัวอ้นมัน อ้อมมาข้างหลังอันตรายมากนะพี่บอกไว้ก่อน
ครับผมใช่
นี่อายุเท่าไหร่แล้วตัวนี้
11 เดือน จะขวบแล้ว11 เดือน
จะขวบละกำลังจะขวบละ
กำลังจะขวบแล้วแปล
มันจะขวบ
ครับ
ว่าคุณเลี้ยงมาตลอดเลย
เลี้ยงแต่เล็ก
ตั้งแต่
ตั้งแต่เล็กๆเลย
ให้นมเลย ตัวแค่ไหน อย่างนี้เลยอ่ะคือนี่เขาเกิดที่นี่
ใช่
เดี๋ยวนั่นสิงโตหรือคังคกฮะเมื่อกี้ที่ทำมือ
อันนี้ผมซื้อตัวนี้ผมซื้อตัวเล็กมาครับ
นะ
อ๋อนี่ซื้อตัวเล็กมายังไม่ได้เกิดที่นี่
ไม่เป็นไรเราสบายๆนะ
ฮะพี่หอย
อยากได้ฟุตป่ะ ถ้าอยากได้ฟุตเนี่ยปล่อย
<laughs> วิ่งกันหายแล้วมึง
ถ้าอยากได้ฟุตปล่อย
โอ้ตาย
ปล่อยตัวเล็กอ่ะ
อันนี้ให้เล่นละอันนี้ให้เล่นละ
อันนี้ให้เล่นใช่ไหมฮะ
ให้เล่นละให้เล่นละ
จับแรงๆจับแรงๆ
ต้องลูก ต้องจับแรงๆใช่ไหมฮะ ลูกเขาแรง
คือตัวนี้
ๆ
พี่อรุณก็เอามาตอนเด็ก
ตอนเด็กครับเดือนเดียวครับ
เดือนเดียว
ครับ
แล้วเวลาเราได้ ลูก เสือหรือสิงโตมาเนี่ยเราต้องมีพนักงานหนึ่งคนประจำเขา
ครับเลี้ยง
อยู่ตลอดกาล
ครับ24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงก็คนนี้ก็อยู่ด้วยตั้งแต่ตอนมัน
เล็กๆเลย
เล็กตอนเล็กเลยใช่ครับ
มาเลย นี่ผู้หญิงผู้ชายตัวเนี้ย
ผู้ชายตัวผู้ครับ
อ๋อนี่ตัวผู้
โอ้ยตายแล้
จะเล่น
วถ้าตอนเปิดสวนสัตว์แล้วที่นี่ก็จะเปิดแบบนี้ได้
ได้ครับ
มาเล่นแบบนี้ได้
ได้ครับ
ครับผมโอ้ยใกล้ชิดจริงๆกับคุณวิลลี่
ฮะเนี่ยจับได้เลย
สิงโต
การที่ผมไปเกาตัวอื่นมาเขาจะได้กลิ่นผมไหม
อ่ะ
ก็อาจจะได้กินครับแต่มันพวกนี้มันก็คุ้นกันอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เคยเขามีอารมณ์
น่ะในใจมันคิดเลยนะตีนไก่นี่มือกู <laughs> แม่จะกินตีนไก่ซะละ
เขาเคยอารมณ์เสียไหม
อืม
คุณหงุดหงิดแต่คุณทำยังไงอ่ะ
ก็คอยปลอบเขาตลอด
ทำยังไง
ก็หนูก็เกาอย่างเงี้ยแหละค่ะเกาเขาชอบไปเกาคางลูก
เนาะ อ๋อ แต่แบบจากสัตว์ที่ดูหน้าเกรงขามจากตรงนั้นมาตรงนี้มันคนละอันเลยนะ
เขายังเด็กอยู่ไง
อุ้ย
เดี๋ยวพอเขาโตสินะ
ครับ
พอเขา full size อ่ะก็จะน่าเกรงขามกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ย
ใช่ แต่ก็ยังสัมผัสได้ครับ
เพราะ
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่แผงคอก็มาเหมือนกันนะใช่ไหม
ใช่ตัวนี้
เหรอ
แผงคอก็มาเต็มเหมือนกัน
ตัวผู้ตัวผู้ท่านขุนฮะ
ท่านขุน
ท่านขุน ซึ่งเป็นหน้าที่ของหมอวีที่จะต้องมานั่งคอยฉีดยาคอยดูแลมีสเปคของว่าต้องทำอะไรบ้างถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับจะได้มีสุขภาพที่ดี
ครับ เรียกฉันท่านขุนสิเรียกฉันท่านขุน
นี่เขารักกันมากนะเนี่ยดูดิ
รักกันมาก
ใช่
ครับ
โอ้ตอนเด็กๆดื้อมาก
เหรอ
ดื้อมากดื้อมากงับก็เก่ง
เรื่อง
ตอนเด็กงับ
คือถ้ามันเชื่อง
จริงเล็บครบครับ
เชื่องกับไม่เชื่องคือถ้าเชื่องแต่มันตบ
เธอ เออ
ก็ได้แผลเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเชื่องอยู่แล้วเนี่ย
คลี่เล็บมาดูดิบี้ออกมา
ไม่จำเป็นต้องไปถอดเลยพี่หอย
นี่เดี๋ยวดู
นี่ครับ
เนี่ยครับยังอยู่ปกตินะครับ
เล็บอยู่ครบทุกเล็บ
ฮะ
นี่เนี่ยครับ เล็บอยู่ครบ หนูลูก
แยกอ่ะพี่โชว์ให้กล้องดูหน่อย
นี่
อ่า
ขอบคุณนะฮะ
เล็บไม่ได้ถอดออกครับ
ไม่จำเป็นนะครับถ้าเราเลี้ยงเชื่องแล้วไม่จำเป็นเลย
คือ
ครับ
การถอดเล็บก็ทรมานสัตว์อยู่พอสมควร
มันจะรู้สึกว่าไม่มีเล็บ
ซึ่งจริงๆแล้วบางที่เขาก็จะทำเพื่อเน้นเรื่องความปลอดภัย
ครับน่าจะเป็นสมัยก่อนแล้วครับหลังๆนี้ก็
สมัยนี้ก็ไม่ค่อยได้แล้วครับ
หมอหลายๆคนก็ไม่จำเป็นก็ไม่ทำ
ไม่ควรแล้ว จริงๆปล่อยไว้แล้วเราก็ตะไบเล็บให้มันไม่
ครับ ใช่ครับ
ตัดเหมือนที่ตัดเล็บ
คม
ปกติก็เขาก็รับเล็บอยู่แล้วครับ
เฮ้ย
นะ
เฮ้ยลี่
ไม่เป็นไรเขายังเด็กอยู่
ลี่ ลี่
นี่ไงเดี๋ยวพอเขาดม
เนี่ยเนี่ยพี่ลีเล่นได้นะมึงพี่หอยไม่เล่นนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรแล้ว
บี้มือ
ผมเพิ่งเข้าวงการ
พอบี้มือเนี่ยมันก็จะแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นที่มือกูเนี่ยฮะ
เออชอบเห็นไหม
นวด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 
ชอบ
เออว่าวิลลี่มันได้หมดเลยวิล
นวดสะบัด
อืม
ลี่เปิดสวนสัตว์ดีกว่า
อืม
ไม่เป็นไร
เห็นด้วยฮะ
นี่นี่เอาแล้ว
นี่แหละ
เอาแล้วเอาแล้วรองเท้าเอาแล้วรองเท้า
แต่ว่ารองเท้าเนี่ยมันจะกัดรับประกันได้
มันชอบเล่นรองเท้า
มัน
รองเท้าเนี่ย
ครับ
จะเล่นเชือกฮะมันจะเล่น
กัดแน่
มันเล่นเชือก
เชือก อืม
อืมอืมอืม
อืมอืม
อืม
ชอบเหลือเกิน
แต่ว่าผมบอกให้นะคุณหอย
เออ
ถ้ามือเขานี่แข็งแรงมากนะ
เออ
มากฮะ
ผมนึกว่าเมียผมเนี่ยตอนฉุดไปดูกระเป๋าเนี่ยแข็งแรงแล้วนะ
เออ
ไอ้นี่เกี่ยวไปปุ๊บนี่มือไปเลยอย่างนี้เลย
เออ ยิ่งกว่าอีกอะเอ้ยน่ารักว่ะ ไม่มีกลิ่นไม่มีโอ้
ฮะ
นี่
สะอาดมาก ดู
มือมาสองข้างมาเร็ว ดิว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 
มันเชื่องมาก
โอ้ดูเชื่องมากเลยนะฮะ
ดิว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 
ใช่ครับ
พี่จุงได้เหมือนหมาเลยเนี่ย
ใช่
เหรอ
จุงออกไปข้างนอกได้เลย
มันชอบเดินเล่น
เหรอฮะ
ฮะ
ใช่
ตายแล้ว
<laughs>
กูลี่เริ่มชินกับมันแล้วอะนี่มึงเล่นกับสิงโตอย่างนี้เลยอะลี่ไว้ใจมึงไม่ได้แล้วมึงเล่นกับสิงโตขนาดนี้
ใช่ อย่าให้มันโน้มมือเข้าปากแค่นั้นนะ
แค่นั้นแหละ
ครับ
เฮ้
ไม่มีทาง
ไม่มีทางไง คนนี้
สุดยอดพี่
เอานะ
สุดยอดที่นี่
อันนั้นพี่อันนั้นสุดยอดที่นี่โอ้ถ้าเปิดปลายปีนี้แล้วได้เข้ามาแบบนี้นะผมว่ามีความ
ฮะ
เฮ้ย
สุขมากๆ
ฮะมันเล่นเหมือนเด็กอะครับมันแทบจะไม่มีสัญชาตญาณเลย
มันมีความน่ารัก
ครับ
เพราะว่ามันก็ผ่านมือการเลี้ยงของคนมา
ครับ
ใช่
โอเค
ไปดูลูก
อ่ะ
ฮะ
ไปดูลูกไปดูลูก
เราไปดู
พี่เขาให้ไปดูลูกละ
ลูกเล็กครับ
ลูกเล็ก
ลูกเล็กอายุเท่าไหร่ ประมาณ
2 เดือนเดือนปะ
สองเดือนเต็มฮะสองเดือนเต็ม
2 เดือนเต็ม เบบี
ฮะ
ไปกันดีกว่าครับ
ก่อนได้เจอลูกสิงโตฮะคุณวิลลี่ไม่พูดไม่ได้นี่คืออะไรพี่นั้น
อโลวาน่าครับ
โอ้โหมันทำไมมันใหญ่
ใหญ่
หนามาก
หนามากต้องขอบอกเลยว่าอโลวาน่าแดงของคุณนี่ทั้งแดงทั้งหนา
ของชอบพี่วิลลี่
แล้ว อยู่เป็นฝูงอยู่เป็นฝูงคือเอาง่ายๆเราปกติแล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขาเลี้ยงอโลวาน่าแดงแล้ว
<laughs>
อืม
เขาอยากได้ฟอร์มได้อะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ต้องเลี้ยง
อ่า
ต้องเลี้ยงตัวเดียวครับ
ตัวเดียว เลี้ยงตัวเดียวถูกไหมแต่นี่พอพี่เลี้ยงเป็นฝูงมันดูน่าเกรงขามมากมันแบบ
ใช่ครับ
โอ้
แม่งเต็มมากแล้วคุณภาพน้ำดีด้วย
น้ำนี่ผมใช้ไอ้นี่ครับพี่วิลลี่ใช้เครื่องกรอง RO เนี่ยคือน้ำดื่ม
อ่า
เอามาเลี้ยงทำเครื่องกรอง RO หมดไปแสนกว่าบาทเพื่อเอาน้ำมาเลี้ยงปลาอย่างเดียว
เดี๋ยว
แล้วดีมากเพราะว่ามันหนาแบบ
ใช่ครับ
ตัวหนาปึกอะ
แม่งตัวหนาปึ๊กเลย
มันขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำ
กว้าง
น้ำด้วยครับใช่
เลยเหรอ ใช่ไหม
คุณภาพน้ำนี่สำคัญมาก
กี่ปีอะพี่กี่ปี
4 ปี 4 ปี
ปลาตัวนี้กี่ปี
4 ปีกว่าๆจะเข้า 5 ปี
4 ปีนะฮะ พี่อนันต์ผมถามเนี่ยพี่ชอบเลี้ยงสัตว์มากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เลี้ยงสัตว์อย่างเดียวไม่เคยไปเที่ยวไหน
นี่เป็นคอนเซปต์ของผู้ชายคนนี้เลี้ยงสัตว์อย่างเดียวไม่เคยไปเที่ยวไหนแต่
นี่
อันนี้จริงๆนะ
ตรงข้ามกับผมเลย
ต้องบอกเลยพวกที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยไม่ไปไหน
ใช่ครับห่วง
ห่วงสัตว์ อยากจะอยู่กับสัตว์อยู่ทั้งวันไม่ได้สนใจบางคนบอกว่าจะใส่ชุดว่ายน้ำว่ายในบ่อแทนปลาคาร์ฟเดือนละ200,000เอาไหมผมบอกว่าทางไงเธอก็สวยสู้ปลาคาร์ฟไม่ได้นี่
ฮะ โอ้โห แหมอยากจะให้คุณเยหลีได้ดูคลิปนี้เหลือ
เป็นไง อันนี้เอาออกเลยนะอันนี้
อันนี้
เกิน
เอาออกเลยนะอันนี้เอาออกไป
เอาออกกันนะ
โอ
เลยนะให้มันเห็น
้ยสวยงามสวยงามสวยงาม
ชอบ
สวยงามมาก อ่ะมา
อันนี้ก็มีปลาให้ดูกันนิดๆหน่อยๆไม่ใช่
อันนี้ปลาอะไรอะกระโห้อะ
ไม่ใช่ครับ
ปลาอะไรฮะ
อินซีเน็ต
อินซีเน็ตก็
อินซิเนต
โอ้ย
ใหญ่มากนะอินซีเน็ตไซส์ขนาดนี้แม่งก็ไม่ได้มี
รสนิยมกู รสนิยมกูมองเป็นปลากระโห้แล้วอะ
ใช่ครับ
อินซีเน็ตไซส์นี้นี่ไม่ใช่ว่าหา
ตัวนี้ใหญ่กว่านี่ครับ
นี่โอ้อินซีเน็ตตัวใหญ่กัน
หายากครับหายากมากนะที่จะไซส์นี้ครับ
หายากที่จะเป็นไซส์นี้นะ เพราะว่าปกติมันแค่นี้เอง
ฮะ
มันโตช้ามากนะ
อ่า
ปีละเซนปีละเซน
แล้วก็ค่อยเอามาใส่
อืม
แล้วเปอร์เซ็นต์รอดมันก็น้อยด้วยครับพอมาลงตู้มันโดดชนตู้หมดครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับใช่
กระแสน้ำมันมีไงพอมันมีกระแสน้ำมันมีอะไรมันก็จะอยู่ช่วยได้เยอะมาก
ใช่
อยากจะไปว่ายในตู้ปลาพี่เขาจริงๆน้ำสะอาดมากเลยอ่ะ
โอ้ยดูดิ ได้เลยอ่ะจริงๆแล้วได้มากเลยครับอ้าวมาแล้วครับลูกสิงโตขาวโอ้โห
ครับ อ่ะ มาแล้วครับ เชิญครับเชิญครับ
นี่อะไรเนี่ยนี่ประกวดอะไร นี่แข่งอะไร
ม้าครับม้าคาร์บอย
นี่พี่ขี่ม้าคาวบอย
ครับ
คือไม่ใช่ cross country ไม่ใช่อะไรคือ
ไม่ใช่ขี่คาร์บอยพวกม้าอ้อมถังกีฬา extreme ของคาร์บอยครับ
ซิ่งฮะซิ่งขี่ซิ่งอะประมาณนั้น
อ๋อ
ขี่ซิ่ง
นะฮะ
ครับ
อยากได้ม้าโหลดสักตัวไหม นี่ตัดสปริงมาเลยนะ
อันนี้ ไม่ใช่ม้าฮะ
ดึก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 
อันนี้ล่อฮะล่อไปอยู่ตรงนั้นอุ้ยมันมีใส่แพมเพิร์สด้วยอ่ะ
นี่
อุ้ยตายแล้วเข้าไปได้ใช่ไหม
อ่ะ
เอาเลยได้เลยครับได้เลยครับ
ได้เลย
เออ
เราจะออกมาเพื่อให้เขาเห็นนะฮะว่าเป็นยังไงควรจะนั่งตรงนี้ใช่ไหม
โอ้
ฮะเอาเลยครับนั่งนั่ง
เรานั่งใช่ไหม
นั่ง
นั่ง
ได้เลย
แล้วเดี๋ยวเข้ามาให้
เลยครับพี่
อ่ะไป
โอ
นี่ไง
้ ย
อุ้มไปเลย
นี่คือลูกเจ้าที่อยู่
ใช่ครับ
ข้างในไอ้โลโก้นะ
ครับ
ฮะ
น้องโลโก้นะอุ้ยดูสิเหมือนเด็กเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อีกไหน
ไปแป๊บหนึ่ง
อีก
ต้องแป๊บ
เขา
ตัว
หนึ่งต้องแป๊บหนึ่งมันกลัว
กำลังทำอะไรฮะ มันกลัวโอ
มันกลัวไม่คุ้น
้
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
กล
กิ่ลิ่นใช่ไหมอุ้ยตัวสั่นตัว
นจากตัวใหญ่ด้วย
ไม่ใช่อีกตัวมันอีกตัว
สั่นอุ้ยตัวแต่ตัวนั้นเขาก็มองเราอยู่นะ
มันมีตัวอยู่ข้างในอ่ะ
เอาออกมา
คือ
กำลังมอง
นี่กี่เดือนนะฮะอันนี้เป็น
2 เดือนครับ
2 เดือนนะฮะ คือลูกออกมาโอ้ยเอ้ยเหมือน Lion King อ่ะคุณดู Lion King ไหมไอตัวนี้ที่มันพูดอ่ะ
แล้วเสียงเขาแบบว่า
เรียกกัน
ฮัมเบฮัมราสบรอยสบรอย
อันนั้นพระสวดแล้ว
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ
เห็นเลยนี่ไง
คือจริง นี่
ความน่ารักอันนี้คือ3ตัวนี้คลอดที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
นั่งดินั่ง
พี่นั่งด้วยกันพี่นั่ง
ตามสบายนั่งเลยนั่งเลย
ไปมา ไม่ต้องกลัว
ได้ครับพี่อนันต์ครับขอบคุณนะฮะพี่อนันต์
เห็นไหมฮะ
อรุณครับพี่อรุณ
อรุณ อนันต์คือใคร
อันนั้นคือใครวะ อุ้ยจริงป่ะเนี่ย
ตัวนี้ได้แล้ว
อุ้ย ผมขอถ่ายคลิปไว้ได้ไหมฮะคุณวิลลี่ อุ้ยเขาไม่เป็นไรใช่ไหมฮะโอเค
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าเขาต้องคุ้นกับ
พี่หอยอุ้มท้องอุ้มก้นนิดนึง
อุ้มถออุ้มก้นนี่อุ้ยอีกทีเขาไม่อยากเล่นกับผมป่ะ ผมปึ๊บ
นี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้อยากเล่น
เขาถีบเขาถีบโอ้ย มาถีบ คือเขาไม่อยากเล่นกับผมอ่ะ
ไป
ตอนนี้เขาขอหลบก่อนสักครู่
ขอหลบ
กลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ก็คือลูกโลโก้กับคุณแม่เมื่อกี้นี้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีกี่ตัวแล้วเนี่ยในที่เนี้ย
3 ตัวครับ3 ตัว
แล้วออกมาเป็นแบบนี้เลย
แบบนี้เลยขาวเหมือนกันหมด
นี่คือเกิดที่นี่
เกิดที่นี่ครับ
และโอ้ยดีมากเลยเพราะ
ครับ
ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยเขานี่คือลูกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยเขาจะเชื่องมาก
ใช่
นี่ผมเชื่อว่าเขาสัญชาตญาณ
แล้ว เนี่ยมึงทำคลิปเลย
นะสัญชาต
ดาราอื่นน่ะมันให้รถให้ดอกไม้ขึ้นบิลบอร์ดมึงบอกเลยว่าวันนี้หอยไม่มีอะไรนอกจากสิงโตขาวให้เค้กส้มนะ
โอเค ได้ อย่างนั้นแพนจากข้างบนแพนจากข้างบน หลายๆคนอาจจะได้ในวันวาเลนไทน์ได้ดอกไม้หรือว่าอยากได้อะไรแต่ว่าสิ่งที่พี่จะให้ส้มนั้น มากกว่าดอกไม้ครับ พี่จะให้สิงโต ที่กำลังมองเพื่อจะขย้ำอูฐข้างนอก เชื่อเลยว่านี่คือสัญชาตญาณที่ลูกสิงโตกำลังนะฮะกำลังมองอูฐว่าเอ๊ะ
เฮ้ย
กินได้ไหม
จะกินมันได้ไหม
กินได้ไหมเข้าทางไหนดีวะตรงไหนอร่อย หนอกมันใช่ไหมที่อร่อย
อันนั้นไม่ใช่อูฐธรรมดามันเป็นหมู
ทำไมอ่ะ
อูฐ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 
ถึงว่าทำไมผู้หญิงชอบไงมุกแบบเนี้ยไม่ป้าไม่ top จริงๆ top form อ่ะ
จริง เดี๋ยวมึง
จริงๆจริงๆกูไปอยู่กับนันเน็กเมื่อวานนันเน็กยังไม่ขำเท่ามึงเลยมึงแม่งขำจริงๆมึงแม่งสุด
เอาใจกูปะเนี่ย มึงเอาใจกูป่ะ เป็นหมู โอ้ย มึงประชด มึงประชด
โหมึงเล่นอูดๆอะดูดิ
กูดูเนี่ยหมูอ่ะไม่ใช่อูฐธรรมดานี่เห็นป่ะเขาก็เลยไม่อยากกินแล้วเพราะมันเป็น
หมู อูดๆนะ
ฮะ
หมูอูฐ
อืม
นะฮะ
นี่สิงโตขาวตัวนี้นะเดี๋ยวจะเอาไปฝากส้มเขาใช่ไหมโอ
ใช่เอาอันนี้เลย
้เด็ดมาก
จริงๆที่นี่ยังมีอีกเยอะเลยคุณวิลลี่
เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวคุณ พาไปหน่อยนะ
เดี๋ยวผมเบรกแป๊บ ไหนๆมาแล้วครบ2 เดือนแล้วด้วยขอฉีดยาหน่อยฮะ
เชิญฮะเชิญฉีดยาโชว์เลย
โอเค ทำคลิปไปทำงานไปด้วย
ครับ
ได้
ได้
เป็นไง
เอาเชิญฮะเชิญฮะคุณหมอ
ฉีดสักนิดนึง
เดี๋ยวผมอยู่กับมันก่อน
เดี๋ยวเสียเที่ยวอุตส่าห์มา
เดี๋ยวเสียที่
อุตส่าห์มาฉีดยาครับ
ฮะ ครับเดี๋ยวเราดูกันนะฮะ วันนี้เป็นเข็มแรกครับก็จะเป็นพวกไข้หัดแมวนะครับแล้วก็พวก
อ่า
ลำไส้อักเสบโรคลำไส้อักเสบต่างๆ
อื ม
ในกลุ่มแมวครับ
อุ้ยอุ้มเป็นลูกเลยอะดูซิ
เขารู้ด้วยนะเขาส่งเสียงมาก่อนเลยกูโดนแน่กูโดนแน่ดูหน้าตรงนี้นี่อินเสิร์ตหน้านี้
เออ เออ ดูเนื้อ หน้านำนี่นะ
หน้านี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะเรียบร้อยแล้วลูกป่ะ
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ครับ
โอ้เก่งมาก
เฮ้ย กระตุกนิดนิดกระตุกนิดนิด
มันก็แต่มันฉีดเข้าใต้หนังนี่ใช่ไหมมันก็ยังโอเ
ใช่ครับมันก็จะง่าย
ใช่
ค
กว่าครับ
เคยฉีดผิดโดนแขนน้องเขามั้งไหมชึก
ไม่เคย
ไม่เคย
เปลือง
เปลือง
อ๋อ
แพงของแม่งแพง ฉีดไม่เข้า
อ๋อ ฉีดไม่เข้าด้วย
น้องเขามีสักน้ำมันไว้
อ่า
เออ
ฉีดไม่เข้าเลย
โอเคนี่ตัวหนึ่ง
ดูเอาหน้าหน่อยเอาหน้าหน่อย
นิดนึง
ปึ๊บ เข้ามาได้เลยเข้ามาเลยไม่ต้องกลัวพี่ คุณหมอปึ๊บ
ง่ายนิ่มๆเลย
เฮ้ยอันนี้นิ่มเว้ย
เฮ้ย อันนี้นิ่มไม่รู้สึกเลย
ฮะ
นี่ครับดู
เออโอเคแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันรู้
มันรู้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วลูกป่ะ
ร้องเป็นเป็ดเลย และนี่ก็คือการฉีดวัคซีนนะฮะ ในขณะปฏิบัติหน้าที่เอาละครับ
มันก็เป็นอะไรที่น่าเร้าใจมากนะ
แต่
ฮะ
ต้องขอบอก
ที่นี่ไอ้ที่นี่ชื่ออะไรนะที่นี่ซู
ศรีอยุธยาไลเกอร์ซู
ไลเกอร์ซู
นะฮะยังมีอีกเยอะผมฝากหน้าที่คุณด้วยนะ
ครับ
ได้เลยได้เลยคุณเดี๋ยวคุณต้องรีบเข้าไปก่อนหมดวันวาเลนไทน์ไงใช่ไหมคุณต้องเอาลูกสิงโตไปให้เค้กส้มเขา
เพราะผมจะต้อง เดี๋ยวผมใช่
นะเอาขึ้นรถไป
จ้ะ ฮะ
มือนึงจับไว้อีกมือนึงขับไปประคองไปเรื่อยๆสิงโตมันทำอะไรมึงไม่ได้เพราะมันต้องงับคอมันหาคอมึงไม่เจอไปเลย
สัก พอได้ฮะ ถ้าชอบก็กด subscribe ด้วยและ notification ด้วยฮะ
notification ด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับอุรังอุตัง
เฮ้ย
อุรังอุตังฮะ
น่ารักมาก
เหรอ
ใช่ฮะ
มาแล้วเตรียมออกมาแล้ว
ฝากดูด้วย
โอ้โหขี่จักรยานมาด้วย
ใช่แล้ว
ยกล้อด้วยใช่ไหมนะ ไอ้นี่